เยอะกับงานเลยพี่น้องอู้ขาวๆน่ะ
สบายดีพี่น้อง มากินบักโม่
แตงโมครับสบายดีก่อน
น่าสบายดีนะ
สวัสดี
นุ่มมือเจ็บดีนุ่มมือดีดีสบายดี เอฟ ซี
สวัสดีอาจี
คอยซื้อ
อาจู
มาได้ได้ซื้อนะ
เจ้าจ้า
เอาไปนั่นละ
เห็นแต่เขียว พี่น้องวันนี้พาหมูกินว่าแดงแดง
หวานๆน่ะเจ้ากินไปแล้วหน่อยนึง
วันนี้
อืม
โดนๆพอก็สถานเธอหนึ่งได้อพี่น้อง มันนี้อากาศลมเนาะเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงข้าวปุ้นได้มันนี่
มันเลยให้กับปุ่นกิน
เพิ่นให้แม่ดาวมาเฮ็ดแม่สลีมาเฮ็ดข้าวปุ้นกินพี่น้องอืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่บ่ฮะ
เนี่ย
มาว่าดีๆนะแม่ว่าดีก่อน
สวัสดี
แซ่บอยู่
อยากดู
มาเด้อกินอาเออมาเด้อกินอาซามาเด้อกินแตงโม
ไม่อยากกินแตงโม
หนาวอยู่
อากาศลมอากาศหนาวพี่น้องฝนตก
ลมๆนะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
สกิปซื้อแตงโมมาอัน หมากหนึ่งสหาพันเท่าไหร่วะ สี่สิบบาทจักเนาะ
จ้ะ
สามสิบบาทสี่สิบบาทนี่แหละพี่น้องเป็นเป็นเงินกีบกับกี่ขาดลายนะเลยเงินลง
อืม สี่สิบบาท ห้าสิบบาท
กินดูทาน
กินมาอ้าวมาค้าง
บ่ทันเลยอาบน้ำจ้ะพี่น้องเลย
ฮักมันจะเกี่ยวเขา
หนากระด้ามดำ
มันเหนื่อย
สถานเป็นข้าวขืนได้พี่น้องค่ะ เอฟ ซี ถามว่าใส่ครีมยัง อบผิว
อืม
แซ่บอยู่เกี่ยวขาวแล้ว ตัดเอา นาสถานสอง
เอาเครื่องจักรตัด
นาสถานสองถุงเลยพี่น้อง
มืออื่นมือกับไปเกียร์แหละ
จ้ามามาหามตกได้
อืม
แซ่บอยู่
อ่า
กินจับดิเออลองกินอยู่ลม
กินเบิดมือเพิ่นน่ะไปหนาก็กิน กินแต่แน่นหลาย
อันสิขายอยู่ดอก
อืม
ไม่ด่าเบิ่นเฮ็ดกับปุ่นอยู่ในพี่น้องกำลังอัน ต้มใส่ตีนไก่น้ำเนาะ
ยาปลา
มื้อนี้ตลาดนัดเด้อพี่น้องวันอังคารเนาะ หาระวังรถเด้อ
สุดอยาก
ปีเปื่อยต้มตีนไก่ปีเปื่อย
น่าได้ ว่าจะใช้ลูกศิษย์นั่นลูกศิษย์ป่าเขาจะเปิดค่ะ
อันนี้มะขามพี่น้อง ร้อยบาท มะขามไทยได้เนี่ย อืมเขาจะเอาขายเนาะ วันนี้ตลาดนัดก็เลยได้หมูมาสกิมสกิมมากินหมูได้พี่น้องแดงแดง เอฟซีสิอยากนำอยู่
อ่ะเอาไปหายมันแน่ฮะ
ขึ้นตะเกียวเขาไม่เมื่อยกิน
เอาหายมันแน่จนนี่นะ อ้าว
มาเอาแตงโมนี่ฮะ
พอแล้วมันกินหลายๆมึงต้องมันกินนะ เป็นวัดเป็นไข่ เป็นเบิ้ล
ลมหนาวได้พี่น้อง
อืม
นี่จ้ะ
ยังแย่ แต่กระสืออยู่แบบ
อืม เมื่อซื้อไว้เออ หนังหนึ่ง อดเมื่อ อืม หวานหวานเหรอ
กระเทือนป่าอันนี้แดง
อืม
โง่น่าตลาดด่านมาเรียน
อืมกินแล้วไหมเนี่ย
อืม
สารซอยฟักให้เพิ่นลงมือเด้อว่านี่สิเป็นมือกล่องให้นะ
เดี๋ยวจะทำให้กิน
ขาวงานอยู่ไม่งานขาวอันที่ว่าหวาน
อืม นั่นนั่นแหละ จะเนาะ
อ่าสถานเป็นซอยเนื้ออ่ะปกติมีสองคมแล้วค่ะ
เออปีท้องคมมีอยู่ปะวะ
ซอยนี่แหละซอยเพราะว่าเห็ดกินบ่ได้เห็ดขายนะพี่น้อง
เห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
เห็ดตอนแรกๆ
โอ้บ่มีเหรอแน่ๆนี่
อยากจะ เฮ้ยเองค่ะ
เดี๋ยวซอยตอนนี้ได้เลยเด้อ มีเนื้อมันเอาอ้าวอยากกินปีได้เหรอไม่ใส่ว่าปีมีปะ
ปีอะไรเนี่ย
ตลาดก็บ่มีเนาะ
นี่เป็นร้านมันเออบ่เป็น
อืม เป็นแบบอ่ะ
บ่เป็นกินได้
ไม่แพ้ ไม่แย่มาก เป็นอันนี้เลยอ่ะ
อ๋อซอยไปมีผักบงน้ำเหยื่อนะพี่น้องแต่ว่าซอยผักกะหล่ำไว้ก่อนเนาะกะหล่ำปีอันนี้อันนี้ฟังไทยเอ่ยกะหล่ำปีบ่วะ
ตัว นี่นะตัวมันแก่
แม่นบ่แม่ย่ากะหล่ำปีนะ
โอ้ยหักกะสิมากับ
ตัวอะไร
อืม
คือมันไม่ แล้วเลยเป็นนั่นนี่แหละ
อืม
มาเด้ออย่าอยู่คนทางเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยามนานพี่น้องคนเที่ยวหลายหลาย คนงามซอยค่ะ แม่ดาวว่าไม่ปีว่าน่าอยู่ตลาดเนาะ เงียปี อืม
บ่มีดอก
อืม
หาหยา
พี่น้องต้มปลาทูกับหมักพริก แล้วก็มีตีนไก่พร้อมเด้อมื้อนี้
กินใจ
โลหนึ่งเลยไง ถ้าโลหนึ่งเท่าไหร่ตีนไก่น่ะ
แพงเนาะ
แม่สลีเฮ็ดกับปุ้นให้สู้กินเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นี่เนาะต้มหมักพริก ถ้าเราเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์น่ะถามว่าเฮ็ดน่ะเฮ็ดเป็นอยู่บ่จักสูตรมา
อะไรก็เฮ็ด กินกัน
หกสิบพัน
ปลาทูโลหนึ่งบ่ท่า
ปลาถูกกะโลหนึ่ง
อืม มีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ย
เออใคร เอาเมื่อไหร่แม่เอาอยู่ละ
โอ้ยเห็นแล้วก็แบ่งมาแล้ว
เออกับปุ่นสามโล
ต้มพริกผัก
ในเหือนนี้มันบ่มี
เทียม เฮ็ดเอาน้ำปลาทูน้ำไก่ก็ได้เนาะ
เหือนนั้น
อ่ะกระปุ่นแม่ว่ากระปุ่นแม่ก็
แถม
คิงบอกกระปุ่นแจ่วน้ำยาปลาบ่เกิด
เออได้
เอาเอาเอาคิงเฮ็ดนะ
เออ มีอยู่บ่ติ
ตัวกระซ่าบ่มี
เออบ่กระซ่า
หัวกระซ่าเขาชื่อ
เป็นน้ำมันนี่
เออเฮ็ดน้ำนี่แล้วมันอยากแสบ น้ำมันทำบ่ค่อยมักปานใดสตีนไก่โลนึงพี่น้องให้มันแสบเนาะ
มีสอนงานบ่ จะว่าจะสั่งเฮ็ด
ไป ไปออกไปซอยอยู่นอก
อันทั้งบง
ซอยไปซอยเหยื่อพี่น้อง แกปลาทูก่อนเด้อ ลืมละตะกี้เคยเห็นซอยป่า
เออหมุนมากันว่าบ่มีเคียงก็เกิด
ปลาทูนะพี่น้องปลาทูโลนึงเนาะ เอากางมันออกเด้
กำลังแกะ
อืมแล้วแกนะ
ปลาทูโลหนึ่ง
ไม่ดาวให้เอา เอาบวงมา
อืม
อืมเห็ดพี่น้อง เด้เหยื่อซอยเรียบร้อย เสียดายว่าไม่ปี ไม่มีปี เอานางมันออกว่ะพี่น้อง อะไรอาบน้ำแต่เสา อืม
อืม
นี่หมักถั่วน้ำกินกับแจ๊บเนี่ย ปีงสักกีมากินปีงปลาทูพี่น้องปีงอ้ำแบบแสบ
แม่ฟองมาเลย
แซ่บเสียกว่ากินกับเขา
แลนไต่เนื้อจับอะใหญ่นั่นน่ะแหละ อีกก็ไม่ไว้
หาม
ไว้ฟองที่มาเลยไว้
เพิ่นว่าเห็นตะพอง
มันถ่ายไปมันลงมามาพี่
ถ้าเห็น ตะพองเราย่างกายหันเห็นว่าเราหลังเราจะเห็นอยู่บ่เราว่ากับเจ้าหัน
ไว้ไว้ไว้ มามา
เพิ่นย้าน
ตลกแหงอะไรมันหัน
ไม่ไว้ไม่ไว้
พ้องสิมาเลยห้ามประกายมากมันหันน่ะ
อย่าแลนไปบ่แลนไปน้ำขาวเห็นมั้ย บ่ไป
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอืม
อืม
พี่น้อง
เอาละ
ห้ามบ่พี่ห้าม
<laughs>
ปลาทู กางอย่างนี้พี่น้องเออบ่เห็นหุงแหละ เอาไปเอากางออกตัวแต่ก็ไปต่ำเนาะ อันนี้จะไปให้แมวขี่มันนะ ในผักหอมผักถั่ว ลายกำลังสิเตรียมเห็ดได้พี่น้อง ทำเลยได้ ทำแล้วทำแล้ว กางย่างละ เก็บกางออกก่อน
เอ้ยพอแล้ว
กระปุ่นน้ำปลาทูพี่น้อง ไป เตรียมเหยื่อพี่น้องทางในกะกำลังเตรียมเห็ดน้ำเนาะ สถานเด็ดผักหอม
อืม
น้ำปลาแดกด้วยพี่น้อง น้ำปลาแดก ตีนไก่นะไม่ด่าเปื่อยคักแล้วบอก
มันก็ได้ตีไก่
ปลา ปลาทู ไม่ด่าเอาผักคาใส่
ตำข้าวจะนั่งให้มันหอม
เฮ็ดกินสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเดี๋ยวแต่มักเนาะ มักมันมันก็ใส่ปลาลายใส่น้ำกะทิละลาย ซอยหมักตัวพี่น้องเหมือน เตรียมงานถ้าได้แล้ว อืม หมักถั่วเอาไว้กินกับน้ำพี่น้อง
หัวเทียม
ปลากลัวปลาเทียมพี่น้องฟาดฟาดอันนี้พี่หมักพริก
ตำบะมุนลาย
ฟาดผักบัวพี่น้อง
ไปน่ะมังเด็ก
สิเบิ่งสูตรก่อนบ่เคยเฮ็ดจ้าเทื่อพี่น้อง <laughs> บ่เคยเฮ็ดกระปุกจ้าเทื่อเห็นแต่ปลาเหลือเด็ด บ่เคยเฮ็ดกินเองจักเทื่อ หัวน้ำหนาเด้อพี่น้อง เอ้ย <laughs> พี่เป็นเป็นพี่นี่ไหน
เกินเกิน
ลูกหูจ้ามเป่า
มันบ่เห็นมันบ่เห็นนี่แม่จะถึงแบบว่า
มันเนี่ยนะโปะโขนแต่หูจนหอมข้า
คนถวยอาปุ ผัดผัดให้มันหอมหอมหอมเลยเนี่ย หัวผักบัวกับ กับกระเทียมผักพริก
เด้อเด้อ มันมีห้องแม่จะบอกเด้อหมานี่เลย อ้าว
บอกพอเข้าเข้าถึงกินไหวนะ
โทรไปบอกพ่อตลอด เอาน้ำกะทิลงพี่น้อง อ้าวหอมหอม หอมจังเลย แล้วก็เอาสีนปลาทูลงกับใบกี่หูด
เลยเนาะ
อืม
เครื่องบ่ได้น้อยเด้อนี่เด้อ
เครื่อง ไปหลายนะสำเพ็จท้ายพี่น้องเออเฮ็ดกิน
อ่า เฮ็ดกิน
มาเนี่ยพยาแก้มันเอาไว้ที่หนักอะไร
แกงหน่อไม้ดองได้เสียม
เอาแล้ว ตามเฮ็ดขายได้นี่ก็ได้
พอดีมาว่าอย่างเงี้ยไปมาเพื่อน
ตำเห็ดท้ายพี่น้องหมอหนึงกู
รักหน่อยนึง
เขาหายเขาหายแก่งใหม่พอดี
พัดพัดไปพี่น้องให้มันหอม
อืม
อืม
ตามแม่ไปเลยนะที่ตัวน้องที่เลยนะ ออกไปนี่ก็หน่อย เราเอาเมื่อยข้าวก่อนเด้อ
บอกว่าถึงกินไหวนะ
ฮะ
บอกว่าถึงได้กินไหวนะ
บอกไม่ขึ้นตัว
เอามีเงี้ยก่อนฮะ
บอกว่า
เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย สูตรไผ่สูตรลาวนะ น้ำต้มปลาแดก
เอ้ย
ไอ้ขึ้นเลยพี่น้องถ้วยด้วยผู้ชายด้วยผู้หญิงนี่
ตาดำดำ
ไอ้อังเปา ไอ้อังเปาเอ้ยเป็นหัว
อืมเปิด
ถอกนะมาปีน้ามาปีน้ามา
มันเบี้ยขูดหนาใช่ไหม มันเบี้ยขูดหนาตัวไหน
ไอ้อังเปาเอ้ย เดือมตาบ่แต่ตาหน่วยตาดำๆนะ
คือบอกกันเล่นนี่
ใส่สูทสีเขียวขอไปเด้อ
แม่นั่นได้
มา
ลูกโหด
เต็มหมอพี่น้อง
ลูกโหด
แม่
มีแต่เนื้อปลา
โหแต่พี่
สถานที่มึงพี่น้อง
พอละ
แสบเลยนะเบิ่งหน้าตา
พอละ
เป็นจังได
บ่เข้มหม
ไม่พี่น้องหน้าตา
จะเข้มนะ
จะไรแบบ
หนามคุ้นขุนนะ
จะว่าเข้มบ่
ในขุนแห้งเลยเนาะ
ในกล่องนะพี่น้อง
ท่านท่านจะว่า
ในกล่องมันอย่างอันนี้ตัวจริงขุนๆนะ
ท่านว่าเข้มบัดมัน
กล่องมันอยากเหลือง
มันอันนี้มันเย็นมันสิเข้มกว่า
พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ เป็นตาแสบน้องกันพี่น้องผู้ดีคำเหมิดเนาะ มาเดินมากินกระปุดน้ำกันเด้อหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ ขุนๆพี่น้องปันทูโลนึง <laughs> เหยื่อสถานเพิ่นเด็ด สถานไปกินหลายๆตะครีมกินจับหนึ่ง
มักกินเนื้อ มักกินเนื้อแหละ
พี่น้องหนัก
มันมีแต่ในของหัวเนี่ยเนี่ยค่ะ
อื
แต่แสบ
ม นี่โอ้ตีนไก่
ยิ้มเยิ้ม
น้ำอย่าดุเด้อ
มาแล้วเด้อ แล้วแล้ว
น้ำอย่าดุเด้อน้ำเด้อ
ตั้งกันกระซัสเนี่ย
เออกีตาร์หันตู
ถ้วยสิบถ้วยสาว
สวยสาวพันสวยสามสิบพันเด้อ
สาวพันสามสิบพันเด
นี่ตีนไก่
้ พอแล้วตีนใจนะใส่อีกหน้านะ
เออ
กันแล้วไปว่าหากันแล้วก็มีของหมอไปมีของหมอ
ใช่นะได้ปะ
มาแม่มาแม่มาผีมาผีมานั่งผีบอลเห็นหงผี
กันมากนะพอแล้ว โอ้พี่น้องถ้วยนี่นะบอกขาย <laughs> อยากอะไรก็มากินเอง
เออ ตีนไก่
อืม เด็กหน่อยขี่รถไวๆพี่น้องถ้วยนี่ก็ขาย
ขายเด้อเลยเด้อเลยเด้อ
ห้าสิบบาท <laughs> เต็มหมอพี่น้องพี่น้องห้าลายเนาะ
สิบบาท
อื
ได้เพชรมาหลายแค่
เอ้ยโย
คือมาอะไร
แม่ท่านซื้อได้น่ะ แม่ท่านซื้อตัวใดเราซื้อมาเห็ดกินได้
หาม
นี่เนาะ
เด้อ
มันเก็บไว้อะ
แม่
เมื่อมานั่นเมื่อ
เออ
สิเบิดแล้วขายนะ
ขายดีเนาะ
เด้อ
เรียนรู้ว่า
มาหากินไม่สวย
เกิดในกว่ากินไปแล้วอู้ได้กับว่าได้ แปลงร้ายพี่น้องเอ้ยนี่เต็มถ้วยของหันกินเบิดอยู่บ่ กองสถานพี่น้อง เป็นปรุง ปรุงปรุงอันนี้ ในของข่อยเด้
เส้นได้น้ำตาล
อ มันเหมือพี่น้องเอ้ย กับปีไปเนี่ย เอ้ยจ้อยกับปีอยู่พี่เด้อ ไม่ได้พี่น้องมันเต็มถ้วย เอาไปแม่งตัวน่ะ
คือบ่เห็นแต่ดอก
ไม่เห็นหรอก เรือขาวกรอบมาก
เดี๋ยวเข้าข้างจานเด้
นี่พี่
ตามอ่านนะแม่ แล้วไปย่างไปหาที่ตัวที่ตัวอากิน
อ๋อ
กินแบบประหยัดไฟแห้งนี้ที่ตัวน่ะ
กล้องหัว
แล้วจานวัวกวนกัน
อืม
ไปแล้ว
แยะแยะแยะอืม เฮ้ย อืม ง่ายหัว
แสบบ่อ้าย แสบบ่
อิ่มเลยตอน เห็นบ่
แล้วด้านนั้นเลย
เนี่ย
อืม
อืม
แต่กินเหรียญมากเลย
อืม อืม